พวกผมมาดีนะครับ จากไหนครับ แต่ว่าผมดูหน้าตาเขาเนี่ย น่าจะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยเขามาจากไหนนะทุกคน ผมมาดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยมากับน้องมอสนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ก็น้องมอสเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนกลับมานะครับ ผมก็เลย
ใช่
ชวนน้องมอสเนี่ยขึ้นมากับผมที่บนเขื่อนนะครับพี่ๆ
ครับผม
ก็เห็นชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมาตกปลาใช่ไหมแล้วก็เจอลุงปริศนาเนี่ย เหมือนเขาเนี่ยจะอยู่ในใต้สปริงเวย์นะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้นะผมก็เลยชวนน้องมอสเนี่ยมาด้วยนะเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนผมนะครับ จริงๆในเขื่อนนี้นะครับ ทุกคนผมเนี่ยไม่กล้ามาคนเดียวนะ เพราะว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้นะผมก็ได้เดินมาถึงเขื่อนแล้วนะครับ ทุกคน นะบรรยากาศตอนนี้เนี่ย5:30แล้วนะครับพี่ๆ5 โมงเย็นนะ บรรยากาศเนี่ยวังเวงสุดๆเลยนะพี่ๆนะ ก็ถ้าไม่จำเป็นนะผมก็ไม่อยากจะขึ้นมาที่นี่นะครับ แต่ว่า มีชาวบ้านเนี่ยบอกมานะทุกคน ว่าเจอลุงปริศนาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับพี่ๆเจออยู่ในใต้ สะพานนี้นะทุกคนตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานนะครับ เป็นใต้สปริงเวย์นะทุกคนที่น้ำเนี่ยไหลนะครับ ไปทุกคนเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าลุงคนนั้นเนี่ยคือใครนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องมอนเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปน้องมอนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
ครับ
ไปครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เดินมาถึงใต้สปริงเวย์แล้วนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเดินลงมาทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าลุงคนที่ชาวบ้านเจอเนี่ย จะอยู่บริเวณแถวนี้หรือเปล่านะ ผมเองเนี่ยก็มาช่วงเย็นเลยนะครับพี่ๆ
ไม่รู้ว่าลุงคนนั้นที่บอกเนี่ยใช่จริงๆหรือเปล่า
ใช่พี่ๆชาวบ้านเนี่ยให้ผมมาดูนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ ก็บริเวณแถวนี้เป็นเขื่อนบ้านผมเองนะครับพี่ๆไม่รู้ว่า ผมจะเฮ้ย ผมเจอใครไม่รู้นะทุกคน
นี่ไง
ผมเจอแล้วนะพี่ๆ ไม่รู้ว่า คือใครกันแน่นะครับ
นี่ไง
เดินถือไม้อยู่นะพี่ๆนะ
เสื้อสีม่วงนะพี่
ใช่แล้วก็ใส่ผ้าถุงนะทุกคน เหมือนแบบใส่ซาล่องอะนะพี่ๆนะ
เขาจะทำร้ายเราไหม
ไม่รู้อะ ลุงครับ ลุงมาทำอะไรที่เนี่ย ลุงพวกผมมาดีนะครับ ถอยก่อนนะมอส ตอนนี้เนี่ยลุงแกเนี่ยถือไม้อะไรบางอย่างหนึ่งนะ ลุงผมมาดีนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันก่อนนะลุง ปิดหน้านะพี่ๆนะ
ก็ไม่รู้ว่าฟังไทยออกหรือเปล่า
ใช่ ลุงมานี่ก่อน มึงโจ้ ไม่ทันเรื่องหรอครับ เกชินเอาขายดาวทาราคาเลยอ่ะ ไม่ทันเรื่อง ชินเอาขายดาวทาราคาเท่านั้นชินเอาเท่านั้นนะ เอามาถือให้พี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปคุยว่าลุงเขาเนี่ยคือใคร
โอเค
ยุงที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะพี่ๆนะ ก็คือพี่ๆเราจะไม่เข้าไปใกล้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ย ถือไม้อยู่นะพี่นะ ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะครับกลัวว่า
ใช่
อาจจะทำอันตรายผมได้นะครับ เราก็จะค่อยแบบคุยสื่อสารกันห่างๆหน่อยนะ จอเหนื่อยแล้วเพื่อน ลุงมาจากไหนครับ แต่ว่าผมดูหน้าตาเขาเนี่ย น่าจะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยเขามาจากไหนนะทุกคน ผมมาดีนะครับ ลุงมีบ้านอยู่เปล่า ไม่มีนะพี่ๆยังไงโอ้ย ไม่มีนะทุกคน แล้วลุงมาทำอะไรที่นี่คนเดียวอ่ะ
ก็ยุงเยอะมาก
ใช่ยุงเยอะมากเลยนะครับ ก็คือคนเขาเนี่ย ไม่ยอมพูดเลยนะพี่ๆนะ ลุงไม่ต้องกลัวนะผมมาดีนะครับ ก็คือพี่ๆครับเขาเนี่ยไม่ยอมคุยกับผมเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยมาจากไหนนะพี่ๆก็ผมถามเนี่ยก็ไม่ตอบอะไรผมเลยนะครับ ก็คือนั่งนิ่งอย่างเดียวเลยนะพี่ๆนะ แต่ว่าเขาเนี่ยเอาผ้าเนี่ยโพกหัวนะไม่รู้ว่า มาจากไหนกันแน่นะครับ แต่ว่าผมดูแล้วน่าจะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะพี่ๆ เดี๋ยวนั่งคุยกับเขาดีกว่า เราจะนั่งห่างๆนะทุกคน ลุง เนอะอ้อมบาเชยวะ มังโจ โนโอละเกิดเหรอ ลุงเขาน่าอยู่คนเดียวนะพี่ๆ โนโอทอยนันสามเมย์ไอ เนเกย้ายวะ อ๋อ พี่ๆ ลุงเขาบอกว่าเขามาอยู่ที่นี่เนี่ยนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยเจอเขาเลยนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนนะพี่ๆนะ
ใช่นะ เขาน่าจะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะ
ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านเขาจะไม่โพกหัวแบบนี้นะพี่ๆ ก็สังเกตดูได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะ
ใช่
เริ่มมืดแล้วด้วย
ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วนะมอส ประมาณ
6 โมงกว่า
6 โมงกว่าแล้วนะครับ จะทุ่มแล้วนะครับ โอ้ย นี่รู้อะไรมึงโจ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ย เขาไปไหนนะทุกคน ลองเดินตามดูดิ แต่ว่าเราเนี่ยมาดีนะพี่ๆ มึงย่อนั่นหรือเขาแหละ น้องมอสเราไม่ตามไปดีกว่า
โอเคพี่
ไม่รู้นะครับว่าลุงเขาเนี่ยมาจากไหนนะพี่ๆ เดินเร่ร่อนอยู่ตรงนี้นะ อันตรายกับชาวบ้านมากเลยนะแบบเนี้ย บางทีก็อาจจะเป็นคนสติไม่ดีนะ
คืออะไร
เขาชี้หน้า เบอร์ไหนมึงจอ เยอะแก ผมมาดีครับ
เยอะแกอยู่ตา
เยอะแกอยู่ตาแล้วนะ นะเก็บแล้วแหละ
ขี่หน้านะพี่
เขาชี้หน้าเรานะน้องมอสระวังนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะทำอะไรเราหรือเปล่านะครับ
หรือว่ามี
ลุงพวกผมมาดี มีอะไรช่วยเปล่า เกท่องเร็วป่ะ
ระวังนะพี่เบส
ตอนนี้เขาเดินขึ้นมาแล้วนะครับ
เขาจะ
ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องบอกพี่เลยนะว่าอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะ
ต้องรีบถอยนะ
สาขาบังจอ ใจเย็นนะลุง ผมมาดี ผมแค่อยากมาดูว่าลุงเนี่ยมาทำอะไรที่นี่นะครับ
ระวังพี่เบส
ระวังนะมอส
ใครยัง ระวังนะ
แปลกมากนะทุกคน เขาเนี่ยเหมือนใส่ผ้าถุงเก่าๆแล้วก็ ใส่ที่ โพกหัวนะพี่ๆเหมือนผ้าขาวม้าเลยนะครับ
มันผ้าขาวม้า
ที่ใส่เนี่ยน่าจะเป็นสโลงนะ
ใช่ เดี๋ยว
ลุงใจเย็นนะ เรามาดีนะครับ นั่งลงก่อนเดี๋ยวค่อยๆคุยกันมีอะไรให้ผมช่วยเปล่าแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยๆคุยกันครับ นั่งลงก่อนนะ
ใช่ครับ
ใจเย็นสายคล้ายมังจอ
ใจเย็น
ผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยนะ อีกอย่างนึงทุกคนเขาเนี่ยไม่ยอมพูดคุยกับผมเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าฟังไทยออกหรือเปล่า
น่าจะฟังออกแหละ ใจเย็นลุงนั่งลงก่อนนะครับ ผมมาดี มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า ชินะ ใจเย็นใจเย็นนะครับพวกผมมาดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ นั่งนิ่งแล้วนะ อีกอย่างนะพี่ ใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ
ใช่
นี่นะใกล้มืดแล้วนะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยมืดแล้วนะครับ น้องมอสถือให้พี่นะเดี๋ยวพี่จะลองไปคุยกับเขาอีกรอบนึง ส่วนของน้องมอสเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะพี่
ใช่ มันมืดไวนะ
มืดไวมากเลยอะ ชาวบ้านเนี่ยน่าจะ มาบอกผมเนี่ยไวกว่านี้นะครับ ผมเนี่ยจะได้รีบขึ้นมาเร็วๆนะครับ
ใช่ วางตัวเลยนะพี่เบ๊
ใจเย็นนะลุงผมมาดีนะครับ
ใช่ใคร
ใจเย็น มีอะไรให้ผมช่วยไหม ลุงพูดได้เปล่าข้างพี่เฮีย อุ้ยทุกคน เหมือนลุงเขาเนี่ยแบบไม่กล้าพูดกับผมเท่าไหร่นะ
ใช่
ผมมาดีมีอะไรให้ช่วยเปล่าครับ แล้วลุงมาทำอะไรที่เนี่ยลุงไม่กลัวเหรอ มึงเจอสามีไหน ก็ถ้าเราสามีก็อันตรายนะลุงมาอยู่ตรงนี้คนเดียว
คนเราเยอะ คนตายเยอะ
แล้วบ้านลุงอยู่ที่ไหนครับ ลุงไม่มีบ้านอยู่หรือว่าไงครับ ลุงก็ทุกคน เขาเนี่ย ใส่หัวอย่างเดียวเลยนะครับพี่ มีอะไรให้ผมช่วยไหม ลุงไม่ตอบเลยน้องมอส
ใช่พี่เบ๊
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ใกล้มืดแล้วด้วยนะครับพี่ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยจะอยู่กินยังไงนะ ไม่รู้ว่าใช่คนแบบอันนี้หรือเปล่านะครับ โหพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็ใกล้มืดแล้วนะ ดูรอบๆนะครับทุกคน นี่นะบรรยากาศรอบๆเนี่ยมืดแล้วนะครับ ลุงอยู่นี่อย่างเดียวใช่ไหมครับ นิ่งเลยทุกคน น้องมอสเราว่าเรากลับไปเลยดีกว่านะ
ไปพี่เริ่มมืดแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาใหม่นะลุง กูไหนแกคือสองอ่ะ กายา ลุงเขาไม่ยอมพูดเลยนะ
ใช่พี่เบ๊
ก็นิ่งเลยนะครับพี่ๆ ไปน้องมอส
ไปเริ่มมืดแล้ว
เดี๋ยวเราเนี่ย ต้องเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับส่วนลุงเนี่ยไม่รู้ว่า เขาเนี่ยอยู่จากไหนมานะพี่ๆนะ ไป เดี๋ยวเรารีบกลับกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะครับพี่ๆ
มืดไวมากพี่เบ๊
ใช่มืดไปมากเดี๋ยวเราค่อยมากันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆ FC
นะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมาตกปลานะครับแล้วก็เพิ่งมาบอกผมเองนะแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้เตรียมไฟแช็กมาด้วยนะครับ เฮ้ย
ไปพี่เบ๊ ใช่ไหม
ไปน้องมอสเดี๋ยวเรารีบ ออกจากที่นี่กันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ
อันตรายด้วย
ขึ้นมาตรงนี้ ทุกคนดูดิ เราเนี่ยจะ มองทางไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วนะครับพี่ๆ มอส ตรงนี้ก็สามารถมองได้นะพี่ๆนะ แต่ว่ามันมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดู
ลุงแกไปไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้น้องมอสได้ยินปะ
ได้ยินพี่
ไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยคือใครนะครับทุกคน
ใช่
ไม่ยอมพูดคุยกับผมเลยผมถามอะไรเขาก็ไม่ตอบนะครับ ก็ ใส่หัวอย่างเดียวนะ ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับบรรยากาศตอนนี้เนี่ย ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเขื่อนบ้านผมเองนะชาวบ้านเนี่ย บอกผมมานะครับให้ขึ้นมาดูว่า เขาคือใครนะ สรุปผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาคือใครนะครับพี่ๆ FC
ไม่พูดเลยนะ
ดีนะที่มีน้องมอสเนี่ยมาเป็นเพื่อนนะ
ตรงนี้นี่น่ากลัวมากเลยนะ
มองอะไรไม่เห็นละอีกอย่างเราไม่ได้เอาไฟแช็กไฟฉายมาด้วย
ใช่
ถ้าเราไฟฉายมาเนี่ยเราก็ส่องให้พี่ๆดูได้ชัดเลยนะครับก็ขออภัยนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าจะมืดไวขนาดนี้นะครับ ก็โอเคนะมอส เดี๋ยวผมกับน้องมอสเนี่ยก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านนะพี่ๆ FC นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมค่อยขึ้นมาดูใหม่นะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าลุงเขาคือใครนะครับผมยังไม่รู้นะครับ อีกอย่างนะมาจากไหนก็ไม่รู้นะ เหมือนแบบคนโบราณโบราณเลยนะครับปิดหน้าโพกหน้านะครับ
ใช่
ไปก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปนะมอส
ครับผม ไปพี่
รีบกลับกันเลยดีกว่าค่อยมา พรุ่งนี้กันดีกว่า
ไป
ไปทุกคน